สวัสดีครับ วันนี้ ช่องของเราจะมานำเสนอ เกมฟรีที่เล่นจริง ได้เงินจริงและถอนจริงด้วย ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่เราจะมานำเสนอ เกมที่ว่า เล่นฟรีได้เงินจริงเนี่ย เพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็นำเสนอไปแล้ว หนึ่งเกมนะครับผมก็เป็น Night Dark นะครับผมส่วนวันนี้เกมที่เราจะมานำเสนออีกเกมหนึ่งก็คือ Spin Royale นะฮะ Spin Royale เนี่ยเป็นเกมที่เราเล่นง่ายๆเลย เป็นเกมที่แบบว่าแค่กด spin น่ะ หนึ่งเกมเนี่ย เขาก็จะให้ spin ทั้งหมดห้าครั้งนะครับผม ก็ต่อครั้งหนึ่งเนี่ยต่อ ต่อการเล่นหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็จะมีให้เล่นทั้งหมด เป็นเกือบสิบอะเกือบสิบเกมอะในใน Spin Royale เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวอธิบายไปด้วยเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนี่นะครับผม Spin Royale ที่เป็นรูปตัว S เนี่ยนะสีม่วงๆนะฮะกดเข้าไปเลย ก็ อันนี้เราก็กดเข้ามาในเกม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไง ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายด้วย ได้เงินก็ง่ายนะครับผม ก็ ชอบ spin กด spin ก็จิ้มแค่จิ้มง่ายๆเลยนะ อ่าเนี่ย ตอนหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะมีเกมให้ให้เราเล่น หลายหลายเกมเลย แต่หนึ่งเกมเนี่ยจะ spin ได้ทั้งหมดห้าครั้ง เดี๋ยวลองลองไป spin ดู เนี่ยฮะ ถ้าแจ็คพอตออกเนี่ยตอนหนึ่งเกมเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่า แจ็คพอตเนี่ยได้ได้เท่าไหร่อ่าอันนี้ถ้าหากแจ็คพอตออกเนี่ยถ้าเป็นรูป แมลง แมลงทับอะไรเนี่ย ถ้าออกสามตัวเลยนะครับผม ก็จะได้แจ็คพอตห้า ห้าสิบเหรียญนะครับผมเข้าในระบบ PayPal นะ เกมนี้ถ้าหากเราสะสมครบ สิบเหรียญ เราก็สามารถที่ถอนได้ อันนี้ผมเล่นมาเนี่ย ได้ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ ละนะครับผมภายในสองวันเองนะภายในสองวันเอง นะครับผมได้ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ ละ ดูเราก็สปินไปเรื่อย ครบสิบเมื่อไหร่ก็ถอนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเหรียญคอนนะครับผม ก็เราก็สะสม ครบน่าจะประมาณ สิบล้านสิบล้านเหรียญสิบล้าน สิบล้านคอนเนี่ยเราก็สามารถถอนได้นะครับผมสิบล้านคอนเนี่ยเราก็จะได้ ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญน่าประมาณนี้นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอเค ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับผม ได้เงินง่าย นะครับผม อันนี้ถ้าหากว่าเรา spin ทุกเกมครบหมดแล้วเนี่ย เขาก็จะมีแบบว่าให้ดูวิดีโอ หนึ่งครั้งก็จะได้มาอีกสามเกม สามเกมก็เกมละห้า spin ห้า spin ห้า spin ก็เป็นสิบห้า spin นะครับผมก็ไปลุ้นเอาว่าเราจะได้เป็น coin หรือจะได้เป็น เอ่อเงินดอลลาร์นะครับผม และก็ทุกๆสี่ชั่วโมงเนี่ย เขาก็จะเริ่มใหม่นะครับผมก็ พอหมดสี่ชั่วโมงพอครบสี่ชั่วโมงก็จะมีเกมขึ้นมาให้ เหมือนเดิมนะครับผม ก็นับไปถ้าเราเล่นจบอันนี้แล้ว อีกสี่ชั่วโมงข้างหน้าเราก็มาเปิดใหม่ก็จะเป็นเกมให้เราสปินขึ้นมาอีก นะครับผมก็เป็นเกมง่ายๆนะครับผมลองไปเล่นดู คือผมไปดูรีวิวของคนอื่นมาเนี่ยเขาก็ถอนกันกันแล้วนะครับผมแต่ในตัวของผมเนี่ย ยังได้ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ อยู่เลยนะครับผมเพิ่งเพิ่งเล่นได้แค่สองวันเอง ยังไงก็อยากให้ลองไปเล่นดูนะครับผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ ค่าเวลาเอาเวลาว่างๆเนี่ยก็มานั่งเล่นแค่กด spin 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 นะครับผมถ้าแจ็คพอตขึ้นมาคุณก็ได้เงินนะครับผมสะสมครบสิบเหรียญคุณก็ถอนมาคุณก็ เข้าในระบบ PayPal ของคุณได้เลยนะครับผมถอนเข้าระบบ PayPal ไป โอเคนะครับผมยังไงก็ ลองไปเล่นดู นะครับผมและเดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าผมจะมารีวิวเกมฟรีเกมไหนที่ได้เงินจริง เดี๋ยวยังไงรอชมคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ผมด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปถัดไปนะครับผมยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ